ใครถามถึงทีน่าใช่ไหมครับ ทีน่าจะเดินทางวันที่ 29
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ แต่ของทีน่า ทีน่าไม่ใช่ flight เช้า
ไม่ใช่ไฟเช้า
ใช่
เป็นไฟที่เกือบจะ midnight อยู่แล้ว
อ่ะเดี๋ยวไปเช็คอินก่อน โอเค ทักทายแฟนๆในไลฟ์หน่อยเร็ว
โอ้ไลฟ์อยู่แล้วค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะไฮดี้นะคะอมันดา Amanda Jensen ค่ะ เป็น Miss Intercontinental Thailand 2022 ค่ะ
พร้อมไหมวันนี้สำหรับการบินไปประกวด
พร้อมมาก บอกเลยว่าพร้อมมาก ตอนนี้ที่ตื่นเต้นอ่ะ ไม่ใช่เป็นการตื่นเต้นที่ว่าจะไปประกวดใน international นะ แต่เป็น feel แบบตื่นเต้นในการเดินทางคนเดียวตอนนี้เพราะว่าทั้งชีวิตยังไม่เคยเดินทางคนเดียวไปต่างประเทศเลย แต่ก็คิดว่ามันจะผ่านไปได้ด้วยดีแน่นอนค่ะ แล้วก็จะทำเต็มที่ในเวทีการประกวดนะคะ เพราะว่าทุกวันอยู่แล้วให้ที่เต็มที่ในทุกๆวัน เพราะว่าทุกวันคือโอกาส
เราต้องโชว์พลังใบเนาะ
ใช่ตอนก็คือคนถามว่าไฮดี้ยีมากี่ใบบอกเลยว่า200ไม่ได้ใบเลขอะไรเลยนะ200ใบทำไมถึงยีเยอะ
ให้ชาวโลกได้เห็น
เพราะว่าตุนเพราะเราไปนาน เราไม่รู้ว่าใบที่เราพกไปจะผ่านตม.ไหมหรือว่าจะโดนกันหรือเปล่า ประมาณนั้น แต่ว่าเราเอา energy เราไปแบบเต็มร้อยแน่นอน
แน่นอน มงสองมาแน่
เพราะเราพลังใบอยู่แล้ว มงแง่แง่ค่ะ
เออ
บอกเลยว่าไทยแลนด์เดินออกมาปุ๊บ สวยสะบัดและมงแง่แง่อะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมทุกคนเห็นด้วยหรือเปล่า ถ้าเห็นด้วยคอมเมนต์มาให้พี่เต๋าอ่านหน่อยเพราะไม่มีเลย
โอเค สวยมาก
เดี๋ยว
สวยมาก สวยมาก
นี่เราก็ได้รับสายสะพายจากพี่โบนัสคนสวยมาใครจะถามน้องสาวหน่อยแม่
มาใคร
แบบนี้เลยค่ะที่จะไปฟัง
เออ
อูฐจะต้องซื้อเรา
ต้องซื้อเราห้ามลงจากหุ่นนะฉันไม่ได้ลง
ไม่มงจะเดินกลับจากอียิปต์
ฮะ
บอกเลยว่าอีก1 ปีค่อยมาเจอกัน เพราะว่าจะไม่ถึงไทยที
ถึงไทยอยู่แล้วบอกว่าจะเอามงกลับมา
แน่นอน ถ้าถึงไทยคือถ้ามงอ่ะหนูจะขี่อูฐกลับแต่ถ้าไม่มงก็คือจะเดินกลับอูฐไม่ให้ขี่
อ๋อ
โอเค record ไว้นะคะ
ไม่ขอไม่
200ใบ
ว่าหลักฐานมีใช่ไหมแม่
สวยอ่ะ
เราจะเอา crystal doll ไปโชว์ที่นู่นไหม
อยู่แล้วเป้าหมายของไฮดี้คือเอา
เออ
Crystal Doll เนี่ยไปโชว์ทุกประเทศ ถ้าประเทศไหนไปแล้วเนี่ยอาจจะยังก่อนอาจจะเก็บไว้อะไรอย่างงี้เพราะเราก็โชว์ไปแล้ว แต่ว่าอียิปต์เนี่ยไปครั้งแรกเรายังไม่ได้โชว์เราจะต้องไปโชว์ให้อูฐดูก่อน
แล้วมีอะไรจะมาเซอร์ไพรส์อีกไหม
ยังไงแม่
เขายังบอกไม่ได้
เซอร์ไพรส์เรา เราอาจจะเป็นแบบชุดราตรี
เออ
อะไรแบบนี้หรือเปล่า
ได้รอลุ้นนะคะรอ
หรือจะเป็นจริตแบบหมุนโซโซ่รอแบบย่อ ยังไงดีเป็นเคล็ดลับ
<laughs>
คนไทยไม่ได้หลับไม่ได้นอนแน่รอเชียร์ไฮดี้บอกเลยนะคะ
รอเลยทั้งวันทั้งคืน
มงสองต้องเข้า
รอดูแบบ ลุกนะคะ
มีเคล็ดลับอะไรไหมคะมีเคล็ดลับ
ขยี้
ยังไงให้ได้มง
ไม่พี่รู้สึกว่าการเป็นตัวไฮดี้แบบดีๆแบบนี้แหละที่จะแบบไปซื้อใจเขาจริง เขาชอบคนแบบ energy เยอะๆอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่ามันเป็นไฮดี้เขาเรียกชื่อไฮดี้อะค่ะแบบไม่ต้องพยายาม
ต้องเต้นเก่งด้วยไหมต้องเต้นเก่งด้วยไหมเวนี้
แค่เป็นตัว ไม่จำเป็นขอให้มี energy ออกมาเต้นเก่งไม่ต้องแบบ inner ข้างในสำคัญกว่า
เออ
ใช่ซึ่งไฮดี้กินขาดแน่นอน้
อยู่แล วเรื่องนี้เรามีพื้นฐาน
เออถ้าเราไม่ซีค่ะเราซี energy ข้างใน ไปอย่างนี้ดีกว่า
ใช่แม่ขอบคุณนะคะที่ใครมาถามสบายใจละ
ใช่ สบายใจ
แม่รู้ไหมว่าหนูเต็งมงอะ
เออ
ดีใจแล้วเนี่ยขอบคุณทุกเพจเลยนะคะที่เลือกไทยแลนด์ที่เต็งมงนะคะบอกเลยว่าจะทำให้มันตรงตามโพลที่วางไว้ค่ะ
เออ
สำหรับโพลที่วางให้ที่เต็งหนึ่งนะคะ
<laughs>
เต็งอื่นรองอื่นอาจจะยังก่อน ใช่แล้วก็ขอบคุณกระเป๋าสวยๆด้วยนะคะจากเอลเดลซ่านะคะและเอลเดอะไวท์เนี่ยหาบอกเลยว่าสวยมากกระเป๋าใส่ได้เยอะมากจุกๆเลยเพราะว่ากระเป๋า32 โลที่ได้มานะคะแต่ละใบ ใส่จนแบบแน่นเอียดแต่ก็ยังแข็งแรง
เอาชุดไปกี่ชุดถึง100ชุดไหม ถึง 100
2,000 อย่าพูดไป
ฮึ
คือถ้าหมายถึงว่าทุกชุดที่เอาไปถ้าสลับกันใส่หลายๆตัวสลับกันอ่ะได้2,000
<laughs>
แต่ว่าได้เยอะชุดเยอะมากค่ะเพราะว่าน้ำหนักกระเป๋าเราได้เยอะมากเลยเราเอาชุดไปแบบ
อ่ะ
จุก
อ่ะมีแฟนๆ request มาขอเดินโชว์สักหนึ่ง
โอ้ได้
ก็ อ่ะเดินโชว์ละ
มองเขาเลย
พี่แชมป์มาแล้วทุกคนครับ พิธีกรของเรามาสายมากวันนี้
โอ้
Oh my goodness
เออ เออ
เอ้ ย นี่แค่เดินอยู่สนามบินนะคะเนี่ย
เออ
เอาอีกค่ะอีกเออ
ไฮดี้ไฮดี้อ่ะ
เดี๋ยว
งงไปเลย เออ
ของแขนของแขน
อ่ะโบนัส
เดี๋ยวเราใส่
เราก็คือมากับจริตและ inner อยู่แล้วอันนี้ก็คือเป็น feel ชุดว่ายน้ำเดินไว
ขอจริตเดินลากกระเป๋าหน่อย
ชุดราตรี
สุดว่ายน้ำเดินไวไปอีก
ได้หมดอยู่แล้ว
อ่า
ได้หมดเลยขออะไรได้หมด
ขนาดเดินยังสวยอ่ะ
อ่า
เอาสิ
อ่า
เออ
เออ
เพลงนี้ต้องเข้าแล้วอะตอนนี้ฉันยังไม่มองใคร
<laughs>
สาวสาวซาซาต้องเข้าแล้วอะ
โอ้
เอ้ย
อืม
เจ้าของเวจะไม่รักยังไงก่อน
โอ้พรักฉัน
อ่า
เต็ม10ไม่ต้อง
10 10 10ไปเลยค่ะ
ไม่หักค่ะ10 เต็ม 100ไปเลย